สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะพี่น้องคะขอบคุณได้หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยไซง่อนนะคะวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะพี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะ คำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะเราไปดูวันที่ยี่สิบแปดก่อนนะคะพี่น้องเขาบอเนาะค่ะเนาะยี่สิบแปดกุมภานะคะ ยี่สิบแปดกุมภานะคะพี่น้องจะให้เด่น ปกติสามและสองนะคะพี่น้องบนมาเก้า สอง สามนะคะพี่น้องคะมาเต็มๆนะคะสองกับสามนะคะ ล่างเจ็ด สี่นะคะพี่น้องเข้าคู่เจ็ด สี่นะคะ วี ไอ พี จะให้เด่นหนึ่งและศูนย์นะคะบนมาหนึ่ง หก สามนะคะล่างเจ็ด แปดนะคะพี่น้องเข้าคู่หก สาม สาม หกนะคะแล้วก็เจ็ด แปดนะคะ ตัวเด่นรวมเข้าทั้งหกและสี่นะคะพี่น้องคะเด่น วี ไอ พี เข้าแต่หนึ่งนะคะมาหลักร้อยนะคะ ค่ะมาต่อวันที่หนึ่งมีนาค่ะ หนึ่งมีนาคมนะคะใจก็จะเอาผลการออกรางวัล ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์มาคำนวณนะคะสามตัวบนค่ะพี่น้องคะปกติและ วี ไอ พี นะคะ ปกติเก้า สอง สาม วี ไอ พี หนึ่ง หก สามนะคะพี่น้องเก้าบวกสองบวกสามบวกหนึ่งบวกหกบวกสามนะคะพี่น้องคะได้ยี่สิบสี่นะคะ ยี่สิบสี่ลบหนึ่งเหลือยี่สิบสามบวกหนึ่งเหลือยี่สิบห้านะคะพี่น้อง เจจะจับสองตัวเหมือนเดิมนะคะสามหนึ่งถึงสามเก้านะคะสามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่หนึ่งถึงสี่เก้า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าหนึ่งถึงห้าเก้านะคะห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะคะพี่น้อง จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะสามหนึ่งถึงสามเก้านะคะพี่น้อง เจมักสามหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ สามสาม สามสี่นะคะสามห้า สามแปด สามเก้านะคะ สี่หนึ่งถึงสี่เก้านะคะพี่น้องเจมักสี่หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะสี่หนึ่ง สี่สองนะคะสี่สอง สองสี่นะคะอยู่ด้านหน้านะคะ สี่ห้า สี่หก สี่แปดแล้วก็สี่เก้านะคะ ห้าหนึ่งถึงห้าเก้าค่ะห้าสอง สองห้าเอาลงขีดค่ะพี่น้องห้าสามนะคะ ห้าสี่ ห้าแปด ห้าเก้านะคะพี่น้อง แล้วก็ห้าเจ็ดนะคะตัวไม่ไม่ได้วงนะคะพี่น้องมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะคะพี่น้องขาชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะ ดูตัวเด่นก่อนนะคะพี่น้อง ค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะ เด่นปกตินะคะพี่น้องวันนี้นะคะอยู่ที่สามและสองค่ะ ดูตัวเด่นก่อนนะคะพี่น้องค่อยชอบคู่ด้านบนชอบคู่ไหนก็เลือกเอานะคะ เด่น vip นะคะพี่น้องอยู่ที่เก้าและแปดนะคะ เด่นรวมนะคะของหวยไซง่อนวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะพี่น้องเด่นรวมนะคะอยู่ที่ศูนย์และสองนะคะพี่น้องคะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ชอบคู่ที่จับให้ด้านบนจับใหม่ตามตัวเด่นแยกหรือเด่นรวมได้เลยนะคะพี่น้องแล้วแต่มักเนาะค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ ค่ะพี่น้องคะก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องค่ะก่อน จบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะพี่น้อง ถ้าใครอยากได้ หวยห้างเซ็งหรือเกาหลีนะคะพี่น้องก็ ติดตามได้ที่เพจจัยซังพารวยแฟนเพจนะคะพี่น้องค่ะ Facebook นะคะหรือใครหาไม่เจอก็แอดไลน์มาถามใจได้เลยนะคะพี่น้อง เจ เอ ไอ สองสองหนึ่งหนึ่ง นะคะพี่น้อง ยินดีตอบนะคะค่ะคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี่ค่ะพี่น้องค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคหวานหมานค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ